ไปไกลเรื่อง
เตรียมท่อนพันธุ์หน่อไม้ฝรั่ง จะไปปลูกในแปลงนะครับ นี่ ที่ก็ใช้วิธีงัดออกจากแปลงเพาะ เดี๋ยวไปดูวิธีปลูกกันครับ ท่อนพันธุ์ก็จะเพาะอย่างน้อยให้ได้ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ 4 เดือน 4 เดือนถึง 6 เดือน ยิ่งแก่ ยิ่งแก่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าการดูแลในแปลงเนี่ย เราจะใช้เวลาน้อยลงนะครับ ถ้าเราใช้ต้นพันธุ์ที่อายุต่ำเนี่ย มันจะเสียเวลากับการดูแลรักษาในแปลงเป็นอย่างมากครับ
เอ้ย บ่ใส่ถุงปุ๋ยดอกนี่ ฉันแช่ แต่แช่น้ำยา เออ แช่น้ำยาจากบ้านไปเลย
อันนี้ก็ได้มาแล้ว ลักษณะต้นพันธุ์นะครับ แม่บ้านก็เอาเอ็มร้อย เอ็มร้อยกับอะไรนะน้อย เอ็มร้อยกับชูรสแช่ เป็นการเร่งรากเนาะครับ วิธีปลูกนะครับ ก็จัดรากให้สวยงามเนาะ ให้มันเหยียดออกดีๆ เพราะ
จะโตไว
จะได้โตเร็ว ออกรากดี แล้วก็จะติดไวนะครับ ถ้าไม่จัดเรียงให้สวยงาม มาวางเอาเลยเนี่ย มัน
ไม่ค่อยโต
ไม่ค่อยโตนะครับ
มันยืดรากไม่ออก
ก็ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ก็ฝังกลบครับ เหยียบให้แน่นๆ หน่อย เหยียบยิ่งแน่นยิ่งดี โอเค ได้ละหนึ่งต้น ระยะห่างของร่องก็ประมาณเมตร 50 ครับผม ระยะห่างของหลุมปลูก 60 เซน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูผลผลิตกัน ว่าวันหนึ่งเขาได้วันละกี่บาท สำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งครับผม